สวัสดีครับจากอู่ เอ็นทีการาจนะครับวันนี้ก็จะพามาดูงาน งานซ่อมที่อู่เรานะครับคันนี้เป็น นิสสันนาวาร่านะครับ เปลี่ยนฝากระโปรง อันนี้ลูกค้า ซื้อฝากระโปรงแต่งมานะครับแต่ว่าเป็นของมือสอง นะครับ อันเดิมลูกค้าถอดขายนะครับอันนี้ก็ช่างก็กำลัง ลองของ
ครับกำลังลอง
กำลังลองนะครับกำลังลองไอตัวฝากระโปรงที่ลูกค้าเปลี่ยนมาให้นะครับแต่ว่าสภาพก็ค่อนข้างช้ำนิดนึงนะครับนี่เคยโป๊สีมา แต่เราเดี๋ยวเราจะทำสีใหม่ให้นะครับ อันนี้ของลูกค้าซื้อมาเองนะครับ โอเค ส่วนเคสนี้ มิตซูบิชิไททันนะครับมี ทำสีแผงกระบะหลังด้านขวานะครับช่างก็กำลังเตรียมพื้นนะครับอันนี้ก็คิ้วนะครับแล้วก็แผงกระบะหลังขวา เดี๋ยวไปดูข้างในนิดนึง ด้านในมี Toyota Vios นะครับเคสนี้โดน ลูกเห็บตกนะครับ จะมีรอยบุบ หลังคานะครับที่เยอะกับฝากระโปรง นะครับนี่ครับเดี๋ยวพามาดู รอยลูกเห็บทั้งนั้นเลยนะครับ ช่างก็ทำการขัดแล้วก็โป๊เก็บรอยนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำสีใหม่ เคสนี้โดนลูกเห็บนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกคัน อีกคันในห้องนะครับ เคสนี้ก็ เป็น มัสด้านะครับ ทำสีใหม่นะครับ เงาสวยนะครับ โอเคสวยเลย ประมาณนี้ครับผม งานอู่ เอ็นที กะลาของเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ